อยู่กับคลิปอีกแล้วนะ มึงลงหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส ไป ท่านผู้ชม นี่คือที่ผมลงครั้งแรกในชีวิต ไอ้พ่อมึงตาย วู้ฮู้ พ่อมึงตาย งั้นก็ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ นี่ครับ บ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูให้ เนี่ย ไอ้จิมมี่ <laughs> ไอ้เป็ดจิมมี่ โอ้ย ไม่สบายว่ะ ถ้าผมไม่สบาย ผมขอตัวลาไปก่อนเท่านี้ก่อนแหละ คือผมจะลงคลิปอีกครั้งหนึ่ง แต่ขั้นผมขี้เกียจลงคลิป ผมก็ไม่ได้ลงคลิปต่อไปเลย คือตามนั้นแหละ ตามนั้น คือผมจะบอกว่ากูเป็นเกย์นั่นแหละ กูไม่ได้ลงคลิปยาวขนาดนั้นท่านผู้ชม ใช่ไหม กูขี้เกียจนั่นเอง กูขี้เกียจลงคลิปยาวไง คือบางครั้งผมก็ไม่ได้ลงเหมือนเดิมนะครับ ลง คือแบบไม่ได้ลงเหมือนเดิมเลย จะแล้วแต่นะ ช่วงที่ผมลงแต่ว่า คืออย่างนั้นนะครับ คืออย่างนั้น คือแบบ ผมไม่อยากทำให้พวกคุณเนี่ย อดดูคลิปผมนะ แต่ใครอยากรู้คลิปผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ โอ้ เมื่อย เหนื่อยวะท่านผู้ชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวผมจะลงคลิปคราวหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย